เรียบร้อยครับซ้ายขวา ซ้ายพี่เกิม ขวานี่พี่นพ โอ้พี่เกิมนี่ เบียด คันดิน ส่วนพี่นพนะครับ จะตก จะตกบ่อจะตกหนองแล้ว โอ้อันตรายมากนะเนี่ย มาอย่างไงเนี่ยพี่นพ เจ้ามะนาวดับซิ่งดิด่วน ล้อหน้าฝั่งซ้าย หวิดล่วงครับ ตั้งแต่ฝนถล่มนี่ เหตุการณ์ระทึกระทึก เยอะเลยครับ เอาฝั่งนี้ก็จะลากฝั่งนี้ก็จะลากนะเอา ดูฝั่งไหนก่อนเนี่ยอยู่ในช่วงเกี่ยวโซ่ทั้งสองฝั่งครับ ฝั่งนี้น่าจะพร้อมแล้วไปไป เอาดึง ขึ้นไปแล้ว เอาฝั่งนี้ครับ พี่ออยลากพี่นพ ส่วนอีกฝั่งนี่ ป๋าวิไล ลากพี่กึ่ม ไปเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบาเบา เกือบไปครับ โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว นบนบเดินหน้ามาก่อนเดินหน้ามาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวแกะแกะเชือกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวแกะเชือกก่อน แกะเชือกก่อนแกะเชือกก่อน เดินหน้าตั้งลำใหม่ โอ้เกือบไปนะเนี่ย
เกิดเยอะเกิด
เกือบแล้ว เฉียดนิดเดียว
แต่เป็นไฟไปอย่างนี้ไม่เหลือ
ก็ยังบอกอย่างว่าเลยเนาะ รถคอนเทนต์ของดินด่วนเขา ใช่ไหมนบ ไปเลยไปเลย อ่า ไปไป ปลอดภัย นี่ร่องรอย แสดงว่าดินทรุดตั้งแต่ตรงนู้นมาแล้วก็มาอยู่ตรงนี้
นี่ไงรอยมันร้าว ใช่นี่รอยมันร้าว
มันตกลงไปดินมันสไลด์เลยป่ะนบ หรือเราขับลงไปเอง ขับมาปกติ
มันไหลมันลื่น ฟังนี่ก็ว่าไดได้นี่
อันนี้ก็ ขั้น ฟูโซ่นี่สิขั้นฟูโซ่ไปเช้า <laughs> นี่เมื่อเช้าเดี๋ยวเสียพลดันให้ <laughs> โอเคปลอดภัยแล้ว เสียหายหรือเปล่ารถเนี่ย โอ้โห ไม่เป็นไรแค่โคลนติด ไม่มีอะไรเสียหายครับ ไปกลับ